สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Aura Craft นะครับผม เป็น map แนวผสมของต่างๆนะครับผมอย่างเช่นอ่าไฟน้ำพวกอะไรต่างๆแหละ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือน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 คล้ายกับ
มันเป็นแบบคล้ายกับธาตุ แบบหาธาตุนั่นแหละ
เออโอเคหาหาแบบพวกของอะไรต่างๆ ของอะไรต่างๆแหละ เหมือนเหมือนเหมือนคล้ายกับไอ Infinite Craft อะใช่ไหมชม
ใช่ครับ
เหมือนคล้ายกับ Infinite Craft โอเคเราลองแบบมา craft พวกของอะไรต่างๆนะครับผู้ชม
เราไปเริ่มคราฟกันครับ
จะไป craft กัน
กด
ข้างล่างโอเค
ว้าว
โอ้ก็จะมีอ่า cursor เมาส์บอกให้ลากน้ำออกมาวางไว้ตรงนี้อ๋อผมว่าแบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Infinite Craft มั้งนะครับผม
ได้เลย
ฮะยิงหยางยิงหยางยิงหยางไอเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
เรามาใส่ได้ไหมอ๋อใส่ได้
เอาลองผสมกับโลกได้ไหมไม่ได้
เอ้ยเอาน้ำ
เอออันนี้คืออะไรพี่อาอากาศหรือลมเนี่ย
เอ้ยเอาน้ำกับลมได้ไหมเฮ้ย
อุ้ย
ไฟฟ้า
อะ
ไฟฟ้า
ลมลมผสมกับโลกได้เป็นอ่าควันมั้งไม่ก็เมฆไม่รู้ผมอ่านไม่ออก
เอาลม
อ่านี่ไม่ได้
ไม่ได้
โลก
ลมกับไฟไม่ได้เลยเฮ้ยก็ได้
อ่าควันบวกกับไฟอ
เฮุ้ย
้ยอะไรสปินเฮ้ยอะไรอะผมมีออร่าขึ้น
ไม่ได้อะโลก
เดี๋ยว
บวกกับ
เดี๋ยวผมได้ออร่ามันมันเกี่ยวแบบนี้มันเกี่ยวกับอะไร
เฮ้ย โลกบวกกับน้ำได้พืช
เหรอลองดิโอ้ในแพนเฮ้ยถ้าเกิดเราลองอาชีวิตบวกกับแพนล่ะกลายเป็น Plant versus Zombie Plants versus Zombie ถ้าเกิดไอ้นี่เฮ้ยทำไมมันจ้าจังอ่าลองเอาโลกผสมไฟดิอุ้ยได้ลาวามาลาวาสมน้ำก็ได้โมอาย
ฮะ
หินนั่นแหละหินหินได้หินอุ้ยพลังเวลาว้าว
เวลา
เวลาตอนนี้กลายเป็นโจโจแล้ว
เฮ้ยได้มายี่สิบบาทเหรอ
ไม่ใช่เฮ้ย
ของแรกอะ
พี่พี่ลองหินบวกหินดิกลายเป็นสีดำอะ
ไม่หินที่มันยังไม่มีเลย
หินพี่ก็ลองอ่า
โลกอะ
พี่มีลาวายัง
มีแล้ว
พี่ก็เอาลาวาผสมกับน้ำ
โมไอวะของแท้เลย
พี่ดูผมกลายเป็นถ่านแล้วมนุษย์ถ่านถ่านแมน
น่าสนใจนะได้ความรู้เลยอะ
ความรู้โคตรอ่าเคลียร์ก่อนอ่าเวลาบวกเวลาเฮ้ยได้ infinity
ฮะ
เวลาบวกเวลาได้ infinity เหรอวะนั่น
ของแท้เลย
เลขแปดกับหัวอ่า infinity บวก infinity ได้อ่าอะไรเนี่ย mystery เหรออ่านไม่ออก อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจช่างมัน อ่า อันนี้บวกกับนี้ ไม่ได้
อุ้ย
อุ้ย ไม่ต้องเห็น
เวลา อะไรอะ
อ่า ผีบวกผี อุ้ยได้ อ่า แมจิก มั้ง ภาพลวงตาเปล่าไม่รู้ อันเนี้ย อุ้ย บวกกันได้เป็นพ่อมด อ่า เลสก็เตอร์
เฮ้ยไอ เอาน้ำบวกกับเวลา ลองดู
พ่อมดบวกพ่อมด ไม่ได้ โอเค น้ำบวกน้ำ โอเชียน มัน มันกลายเป็นทะเลอะ
เฮ้ยสึนามิ กัน
ทะเล ทะเล มันแปลว่า โอเชียน อ่า อะไรดี พืช บวกกับผี มันไม่ได้ บวกกับลาวา ไม่ได้ ไม่ได้ เวลา บวกกับน้ำ ได้แล้ว น้ำแข็งบวกกับไฟ ไม่ได้ น้ำแข็งบวกกับน้ำแข็ง ไม่ได้
อุ้ยแกเป็นน้ำแข็ง แช่แข็งนะ
โอ้โห
แช่แข็งเลย
มัน มันมีประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ โอ้โห ตอนนี้ผมมี สิบแปด
มียี่สิบเอ็ดแล้ว
วิ infinity บวกเวลาได้เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้อะ อ่า เอานี้บวกไม่ได้ เอา magic ไม่ได้ อ่า เอายิงหยาง บวกยิงหยางไม่ได้ บวกโลกไม่ได้ บวกไฟ อุ้ย
ผม
พี่ลองเอายิงหยางบวกไฟดิกลายเป็นนินจา
เอ๊ะ
เออ
อุ้ยของแท้
นินจาบวกนินจาไม่ได้ อันเนี้ยบวกนี้ไม่ได้
ต้องเวลาเนี่ย
โอเชียนบวกเวลา ไม่ได้ ลาวาบวกเวลา ไม่ได้ อุ้ยมันไม่ได้
ไม่ทำไมไม่ลองเอาโลกอะ
เอ้ย เอาลมบวกกับไฟ ไม่ได้ บวกกับน้ำ อุ้ย ลมบวกกับน้ำได้ energy หรือว่าสายฟ้า สายฟ้ารวมกับสายฟ้า ได้อะไรเนี่ย แพนมา
โลกบวกกับ
หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะเอานี้
เวลาได้ไหม
ไม่ได้ เอานี้กับ energy ก็ไม่ได้ อันนี้ ไม่ได้
พี่ยังไม่ได้เลย
ช่างมัน อ่ะ ลองอะไรดี
อุ้ย ไอ้โรงเรียนรอนั้นเนี่ยเนี่ย
อะไร ลองอะไร
เนี่ย
เอา เอาพืชเหรอ
เอาเพื่อนบวกกันอะเป็นต้นไม้อะ
โอ้ ฟรี ถ้าเอาน้ำกับพืช ก็ได้เป็นชีวิต พี่ได้แล้วเหรอ ชีวิตอะ ร้ายหรือเปล่าชีวิต ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม วิได้ความตายวะ ได้ความตาย เดท เดทบวกกับอันนี้ บวกกับเวลาไม่ได้ บวก อ่า ไลท์ วิ เดทบวกกับไลท์ได้เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้วะ เกี่ยวมันทูตเหรอ แต่ก็เทอยู่ Energy บวก Infinity ก็ได้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เข้าใจ อันนี้บวกกับนี้ไม่ได้ บวกกับนี้โคไม่ได้ อ่าโคบวกกับหินไม่ได้ กับลาวา
เฮ้ยลองโลกบวกกับน้ำแข็งเนี่ย
ได้เป็นอะไร โอ้ภูเขาน้ำแข็งเหรอ
ใช่ เฮ้ยเอาโลกบวกกับลาวาเนี่ย
อ่า โอเคอะโวคาโด ไม่ใช่อะโวคาโด โลกบวกกับหิน ไม่ได้ โลกบวกกับเวลาไม่ได้ infinity ไม่ได้ อ่า ลองนี้ดิ เราลองผสมกันมั่วๆเอ้ย อะไรอะเมื่อกี้อะไร
ได้แล้วเฮียม
แป๊บนึง ผม อ๋อ พี่ลองเอาหินบวกกับไฟดิ ได้เป็นน็อต น็อต ลองบวกอะไรกันดิ ไม่ได้อะไร
นะ เอานอน บวกกับ แหล่งพลังงานได้ไหม
ไม่ได้ บวกกับเวลาไม่ได้ บวกกับนี้ไม่ได้ ไม่ได้ทุกอย่าง โคไม่ได้ ไล่บวกกับเวลาก็ได้เดท ไม่ได้ อะไรไม่ได้ <laughs> เริ่มหายากแล้ว ก็ไม่ได้
เฮ้ยเอา อารมณ์อันเนี้ยเฮียมเนี่ย อะไรอะ
ลมบวกกับอะไร
เนี่ยเฮียมเนี่ย หมดกันอะ
ลมบวกลมเหรอ อุ๊ย ได้แอร์ว่ะ อากาศ
เอาแอร์อากาศบวกกันอะ
เอาบวกกัน ได้ก้อนเมฆ ก้อนเมฆบวกก้อนเมฆไม่ได้
ไอน้ำเปล่า
ก้อนเมฆบวก energy ก็ไม่ได้
มันเป็นไอน้ำเปล่า
ก้อนเมฆบวกน้ำแข็งก็ไม่ได้
เฮ้ยเอาก้อนเมฆบวกกับ ไฟฟ้าได้ไหม
ไม่ได้ ลองแล้ว บวกกับลม
ทำไง
อุ๊ย ก้อนเมฆบวกกับลมได้สกายว่ะ ท้องฟ้า เอาบวกกับไฟ
ท้องฟ้า
ก้อนเมฆบวกไฟไม่ได้ ก้อนเมฆบวกน้ำ อุ๊ย ได้ฝนตกว่ะ ก้อนเมฆบวกน้ำได้ฝนตก อ่า
เฮ้ยได้อะ
ลองอะไรดี
น้ำแข็งอะ เอาใส่ฟ้าบวกกับชีวิตนี่
ได้หรือ
ได้
อุ้ย ได้พลังงาน power power บวก ลองพี่ลองเอา
เฮ้ยเอาชีวิตบวกชีวิตนี่
ที่ที่ลองเอาพลังงาน power บวกกับเวลา มันจะได้อะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยว
อ่า
อุ้ยหลอดไฟ
Power บวก power ฮะ power บวก power แกเป็นสิงโต what the fuck
เอา
ทำไมมันเป็นรูปสิงโตวะเนี่ย
เอาเวอร์บวกเอาเวอร์เลย
เออ power บวกกับ infinity ได้ไหม
สิงโตของแท้เลย
ไม่ได้ อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ แคนไฟ
เอ้ยลองเอา
น้ำ อุ้ยพี่พี่ลองเอาพลังงาน power บวกกับน้ำมันได้อะไรไม่รู้
power บวกกับน้ำอุ้ยขึ้นน้ำเลย
โลกบวกกับหินได้ไหม ไม่ได้ ยิงหยาง เออยิงอุ้ย โยคะว่ะ
พี่เอาไฟบวกต้นไม้เนี่ยเขาได้คำใบ้แล้ว
ปกติแล้ว ก็เคยเคยลองแล้วมันไม่ได้เลย
เอาดี
อืมเฮ้ย
เอาตัวไม่ต้อง
ถ่านบวกกับถ่านได้เจมว่ะ
ไม่ต้องต้นไม้ก่อนแล้วก็บวกกับไฟ
มาเคยได้แล้ว
ได้หมอบเลย
เออ เคยได้แล้ว ไม่ได้วะเจมบวกกับถ่านได้ไหม ไม่ได้ น้ำแข็ง อ่า
น้องฮิมลองไปเอารันคาเนี่ย
เออเดี๋ยวไป อ้าว ไฟบวกกับไฟผมไม่เคยลองเลย
ไฟบวกกับไฟเลย
เออลอง
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
ไฟตั้งสองวีสองไม่ได้ ซูเปอร์ ซูเปอร์บวกกับไฟมันจะเป็นยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ลองน้ำแข็งบวกเวลาดิ เฮ้ย พี่ น้ำแข็งบวกเวลาได้อะไรไม่รู้อะหนาวมั้งความหนาว
ได้ไปแล้วอะหัว
เหรอ อ่า ลองอะไรใหม่ๆดิ ไอ้พวกที่เราได้มาจากอวกาศอะ <laughs> ลองมาใส่ดิ เฮ้ย เฮ้ย ได้หลุมดำแล้ว
อันไหน
เอา อ่า อันนี้เนี่ยจะไม่ได้แล้ว อวกาศบวกกับอะไรไม่รู้ที่มีคำว่าตัว V O R
อ๋อเอามาก่อน
เออนี่แหละ โอเคนะครับทุกคน ขอพอแค่นี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กันใหม่คลิปหน้านะครับผม บายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ ไปเลย go เราไปลงลาวากันครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บายบาย ว่าแต่ เทจัดเลย